ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวกรุงสตอกโฮล์มครับ ประเทศสวีเดนครับ ก็เป็นการเดินทางมาครั้งแรกของผมเช่นกันครับ ก็เลยซื้อบัตร ตั๋วโดยสารจากสนามบินมาที่ใจกลางเมืองครับ ผมสอนวิธีการซื้อบัตรให้ด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยการมาที่นี่นะครับ เราจะมาชมสถาปัตยกรรม เรามาชมอนุสรณ์สถานมากมายรอบกรุงสตอกโฮล์มครับ และยังพามาชมดอกทิวลิป ดอกไม้สวยๆ ภาครัฐเขาจัดเป็นซุ้ม จัดเป็นกระถางสวยมากครับ แล้วผมก็ประทับใจโฮสเทลครับ นี่คือโฮสเทลนะครับ เป็นโฮสเทลแรกที่เคยมาแล้วรู้สึกว่า คือมีอะไรมากกว่าความเป็นโฮสเทลครับ แล้วก็พามาเดินรอบๆเมืองครับ พามาชมโบสถ์สวยๆนะครับในกรุงสตอกโฮล์มซึ่งมีโบสถ์สวยหลายจุดมากๆครับ ก็เป็นการพามาชมด้านนอกด้วยด้านในด้วยครับ และที่สำคัญครับสตอกโฮล์มเป็นหมู่เกาะ และเราเนี่ยสามารถเดินเยี่ยมชมเรือยอชต์ในปากอ่าวสตอกโฮล์มได้ครับ แล้วก็มีสถานที่สำคัญมากมายครับ ที่เรานั้นเนี่ยสามารถเยี่ยมชมความสวยงามของอาคารรวมถึงความสวยงามของสถาปัตยกรรมที่เป็นอนุสรณ์สถานครับ ก็เป็นการเดินในช่วง 1 วันครับที่ผมได้มีการเดินอยู่ในเมือง แต่ว่าวันนี้ครับเป็นวันที่ผมได้มีโอกาสได้รับชมการแสดงการอารักขา ของ ทหารรักษาพระองค์ครับเขาเรียกว่าพาเหรดของม้าในช่วงวันนี้พอดีครับ แต่วันนี้ครับเป็นวันที่ฝนตก ผมก็เลยอาจจะเก็บบรรยากาศได้ไม่ครบครับ ก็เลยได้เข้ามาเยี่ยมชมพระราชวังในกรุงสตอกโฮล์มครับ ซึ่งมีความสวยงามครับ ตามพื้นที่ต่างๆครับ เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆครับ ก็จะเจออนุสรณ์สถาน อย่างเช่น อนุสาวรีย์ที่กล่าวถึงประวัติศาสตร์ของเมืองสตอกโฮล์มครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไป Stockholm National Museum แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปนะครับ แล้ววันนี้ครับก็พามาชม อาคารครับที่เป็นอาคาร Nobel Prize นะครับหรือ Nobel Prize Museum ซึ่งตั้งอยู่ที่สตอกโฮล์มเช่นกัน แล้วก็ยังพามาชมรัฐสภาครับ เป็นอาคารใหญ่มาก แล้วตอนที่ผมมาครับ เหมือนเขามีกลุ่มคนที่กำลังร้องเรียนทางด้านการเมืองอะไรสักอย่างด้วยครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ได้มีโอกาสเข้ามาในย่านของ อาคารที่เป็นอาคารของสำนักงานของส่วนราชการ แล้วพามาซื้อของ souvenir ของฝาก แล้วพามาเดินในส่วนของถนนคนเดินครับ ซึ่งถนนคนเดินนี้ยาวมาก มีร้านค้าทั้ง ร้านค้า local ร้านค้าแบรนด์เนมครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศรวมๆของกรุงสตอกโฮล์มที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ ถึงสตอกโฮล์มแล้วครับ บรรยากาศสนามบินครับ เราตามป้าย Exit ไปเลยครับ ประทับใจ มีที่เด็กเล่นแบบว่า เล่นจริงจังมากเลยครับ แล้วก็ยังมีที่พักผ่อน กับผู้เดินทางที่อาจจะต้องต่อเครื่องครับ มีร้านอาหารเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปรถไฟเข้าเมือง เพื่อที่จะไปเดินชม เมือง 1 วัน แต่ว่าวันนี้ฝนตก ไม่แน่ใจว่าจะ ได้ ไปสถานที่ ที่สำคัญได้กี่จุดนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมพร้อมกันครับ ครับเราออกมาครับจะเจอป้ายคำว่า Taxi Bus Train ครับเลี้ยวขวาครับ เราก็เดินตรงตามป้ายไปได้เรื่อยๆครับ เราจะเห็นตู้นี้ครับ เพื่อที่จะซื้อตั๋วเข้าเมืองครับ เป็น Express Train ครับ พอซื้อตั๋วเสร็จครับ มันจะมีลิฟต์เหลืองๆแบบนี้ครับ เราก็ลงลิฟต์มาเลยครับ แล้วก็มาที่แพลตฟอร์มเพื่อที่จะ เดินทางเข้าเมืองได้ครับ เขาดูสะอาดสะอ้านมากเลย <laughs> ปกติยุโรปอาจจะแบบเก่าๆ แต่ว่าที่สวีเดนนี่ เขาสะอาดแล้วก็ใหม่มากครับ สวยด้วยครับ เข้ามาในรถแล้วครับ ดูหรูหราดีครับ ครับไหนๆเรามาที่สตอกโฮล์มนะครับก็เล่าประวัติให้ทุกท่านได้เห็นภาพนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าสตอกโฮล์มเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศสวีเดนครับและตั้งอยู่ในหนึ่งในหมู่เกาะมากกว่า 14 หมู่เกาะครับบางท่านอาจจะมองไม่ออกนะครับเนื่องจากประเทศสวีเดนเนี่ยจะมีเกาะย่อยๆเนี่ยมีเป็นหมื่นเกาะเลยครับแล้วหมู่เกาะสำคัญมีประมาณมากกว่า 14 หมู่เกาะครับ และประชากรในสตอกโฮล์มเนี่ยมีรากฐานมาจากกลุ่มชาวไวกิ้งครับ เวลาเราไปร้าน souvenir แล้วเราจะเจอร้านที่เขาขายเหมือนเป็นชนเผ่าชาวไวกิ้งอะครับ ขายอยู่ทั่วเมืองเลยครับ และผู้ที่ก่อตั้งชื่อเมืองสตอกโฮล์มครับคือเบอร์เกอร์จาวครับ อนุสรณ์สถานหรืออนุสาวรีย์เบอร์เกอร์จาวนั้นเนี่ยได้ตั้งอยู่ที่ศาลอุทธรณ์ครับตรงเวิ้งของปากอ่าวสตอกโฮล์มครับ ทั้งนี้ครับชื่อสตอกโฮล์มเนี่ยถูกใช้ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 12 ครับ จนถึงศตวรรษที่ 14 ครับได้มีการก่อตั้งให้สตอกโฮล์มนั้นเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศสวีเดนครับ จากแหล่งที่ตั้งของพื้นที่นะครับของเมืองสตอกโฮล์มเนี่ยที่มีการติดกับทะเลบอลติกครับแล้วก็ใกล้กับปากอ่าวมาลาเลนครับทำให้เป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงและมั่งคั่งทางด้านเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันครับ
Stockholm City Station. Thank you for traveling with us, and we look forward to welcoming you on board again soon.
ถึงใจกลางสตอกโฮล์มแล้วครับ สำหรับใครที่ต้องคอยโรงแรมเหมือนผมครับ การขึ้นรถไฟแพง ตะกี้คำนวณค่าบัตรแล้วเนี่ยประมาณ 2,300 ไปกลับนะครับ นี่แพงกว่าตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่ครับ แต่เขามีเล้าให้ครับ เป็นเล้าของอะไรเนี่ย อารันดาเอ็กซ์เพรสครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันครับ โอ้ใช้ได้เลยครับ อุ่นมาก ที่สำคัญคือมีห้องน้ำครับ หาป้ายคำว่า WC เนี่ยครับ ครับ ไปเดินชมเมืองกันครับ พอดีผมมาเร็ว ไม่อยากนั่งคอย เลยว่าจะ เดินชมเมืองรอบๆก่อนครับ ครับเมื่อเดินมาในย่านใจกลางเมืองครับผมก็ได้มาพบอนุสาวรีย์บันติ้งครับหรือบันติ้ง Monument ครับซึ่งตั้งอยู่ในนอร่าบันเทเกนในกรุงสตอกโฮล์มครับอนุสาวรีย์นี้เนี่ยเป็นการสร้างขึ้นครับเพื่อให้เกียรติกับฮายามาบันติ้งครับซึ่งเขาเนี่ยถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกครับที่เป็นนักสังคมนิยมประชาธิปไตยของประเทศสวีเดนครับ และอย่างไรก็ตามบันติ้งเองครับก็ยังเป็นผู้หนึ่งครับที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพร่วมครับในปีคศ 1921 ครับถือว่าเป็นคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาสันติภาพของประเทศสวีเดนครับ ถึงโรงแรมแล้วครับ เขามี Welcome Drink ให้ครับ <laughs> ที่นี่เขาเป็นคาเฟ่สวยเลยครับ ผมว่า เป็นโฮสเทลที่ ฉีกกรอบความเป็นโฮสเทล ที่เคยมีประสบการณ์มาเลยครับ คือเขาทำแบบดีมากครับ ดูดิครับ เขามีเลาส์ให้ แล้วก็มีที่นั่งดื่ม มีร้านอาหารอยู่ข้างใน เขาใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่ามากๆครับ ดูเลยครับ มีเกมด้วย มีพิงบอล และที่สำคัญครับ มีรถแข่ง โอ้ถ้าลูกผมมาด้วยนี่ ไม่ได้ออกไปไหนแน่ เล่นแต่อยู่ข้างในเนี่ย โอ้ มีจักรยานให้ด้วยครับ แต่ว่าต้องเช่าครับ ใครมาสตอกโฮล์มแนะนำครับ ผมเนี่ยได้ห้อง ที่มี6เตียง แต่ผมนอนคนเดียวเลยครับ อาจจะเป็นช่วงหนาวที่คนไม่ได้มามั้งครับ เลยโชคดี เหมือนเป็นห้องคนเดียวไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมในเมืองกันครับ ในเมืองเนี่ยครับเขามีเลนจักรยานแบบจริงจังมาก ฟุตบาท ด้านนี้ เลนจักรยานด้านนี้ ถนนด้านนี้ครับ 7-Eleven ครับ มาไกลถึงยุโรปเลยครับ อันนี้เป็นโรงละครครับ โอ้โหทำสวย ชื่อว่าออสการ์ครับ อยู่ด้านหลังสถานีกลางของสตอกโฮล์มครับ มาชมความสวยของอาคารสถานีกลางครับ หรือ Central Station ครับ ครับเดินมาอีกนิดครับพามาเยี่ยมชมโบสถ์คลาร่าครับซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางกรุงสตอกโฮล์มครับโบสถ์นี้สวยมากครับซึ่งมีประวัติอันยาวนานตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 ตอนปลายเพราะว่าสมัยก่อนนะเนี่ยโบสถ์นี้เนี่ยเคยเป็นโรงเรียนเก่าครับแล้วก็มีการปรับปรุงให้เป็นโบสถ์ที่ทันสมัยมีความสวยมีความสูงถึง 116 เมตรครับซึ่งตัวยอดนั้นเนี่ยได้มีสถาปนิกชาวดัตช์2คนครับนามว่าเฮนริกฟานฮูเวนครับและวิลเลมบอยครับเป็นผู้ดูแลการก่อสร้างหอคอยครับทำให้มีความสวยงามมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ครับส่วนด้านข้างของโบสถ์ครับได้มีการประยุกต์พื้นที่ด้านข้างครับจัดทำเป็นสุสานตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 ครับมาจนถึงปัจจุบันด้วยครับ เดินมาไม่ไกลจากโบสถ์คลาร่าครับเราก็มาถึงปากอ่าวสตอกโฮล์มครับ ครับเดินมาอีกนิดครับเราจะพบศาลาว่าการสตอกโฮล์มครับซึ่งนับเป็นหนึ่งอาคารที่มีชื่อเสียงของกรุงสตอกโฮล์มครับอาคารนี้ครับได้มีการเริ่มก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ตอนต้นครับและมีการเปิดใช้งานวันที่ 23 มิถุนายนในปี 1923 ครับซึ่งตรงกับวันเซนต์จอห์นครับ อย่างไรก็ตามครับการออกแบบอาคารแห่งนี้ครับหรือ Stockholm City Hall แห่งนี้นั้นเนี่ย ได้มีการจัดนำอิฐสีแดงครับถือว่าเป็นอิฐสีแดงที่มีจำนวนมากที่สุดครับเพื่อนำมาสร้างอาคารแห่งนี้ผู้ออกแบบครับมีนามว่าลักนาออสเบิร์กครับเป็นผู้ออกแบบและมีการจัดทำยอด3ยอดแหลมครับประดับด้วยมงกุฎทองคำด้านบนของยอดครับ ซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่น่ามาท่องเที่ยวแล้วมาถ่ายภาพครับสวยมากๆครับ ทั้งนี้ครับยังมีอีกหลายจุดมากๆครับในกรุงสตอกโฮล์มที่อยากที่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อๆไปกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ